นธงมาเลยว่า Ecosystem หรือ Native DePIN นะครับ น่าจะเป็นม้ามืด น่าจะเป็นอันนี้ส่วนตัวนะครับ ผมมองว่าน่าจะเป็นม้ามืด น่าจะเป็นตัวจี๊ดตัวตึงเข้า นะครับ เรียกว่าสร้างกระแสใหม่ แล้วก็อาจจะ moon แรงๆด้วย อาจจะเกิน ร้อย เอ็กซ์ กี่ร้อย X ไม่รู้นะครับ not financial advice นะ <laughs> not financial advice เพราะนั้น DePIN นะครับก็คือ Decentralized นะครับ Physical นะครับ Infrastructure Network นั่นเองนะครับ ก็คือเป็นการ เป็นโครงสร้างพื้นฐานนะครับ เป็น เครือข่ายโครงสร้างพื้นฐานทางกายภาพนะครับ กระจายอำนาจนะครับ แปลง่ายๆก็คือมันเราเราจะมี หน่วยหรือว่าตัว node หรือ device เนี่ยนะครับอยู่กับสมาชิกหรืออยู่กับ commu ทั่วโลกนะครับ แปลว่าอะไรครับ ตัว DePIN เนี่ยจะมาทลายกลุ่มทุนผูกขาด ยกตัวอย่างให้ฟังครับ เช่น อาจจะมีกลุ่มกลุ่มทุนที่ผูกขาดในในประเทศหนึ่งๆนะครับ ที่ผูกขาดในเรื่องของ telecom นะครับ เช่น ทาง Wi-Fi หรือทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยผูกขาดเลยนะครับ อาจจะมีบางประเทศเนี่ยเรียกว่าอาจจะมีเจ้าสองเจ้าที่ผูกขาด แต่ตัว DePIN นะครับ ตัว Infrastructure อันนี้ครับจะมาช่วยนะปลดล็อกนะครับ จะทำให้ Community หรือผู้ที่ใช้นะครับ User ต่างๆเนี่ยเป็นส่วนร่วมถือ node นะครับ ช่วยกันกระจายอำนาจ ช่วยกันดูแลในเรื่องของ Infrastructure ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็คือว่า มีมีหลายนะครับตัวที่น่าสนใจนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะไม่ได้ลงรายละเอียดลึกนะครับ แต่ละตัว แต่จะอธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจว่า พอตัว DePIN เข้ามาเนี่ยนะครับในรอบที่แล้วยกตัวอย่างครับในรอบที่แล้วเนี่ยอย่างยกตัวอย่างคือ Helium เนี่ยครับ Helium เนี่ยคือจะดูแลเรื่องของอะไรครับ Wi-Fi Hotspot นะครับ แปลว่าใครที่ถือ node หรือใครที่ถือ node Helium หรือ Hotspot เนี่ยก็สามารถเป็นส่วนร่วมของของ node สามารถได้รับ reward จากจาก node นะครับทั่วโลกนะครับผมคนหนึ่งแหละก็มี node ของ Helium อยู่ที่บ้านด้วยนะครับ เป็น node ของ Wi-Fi นะครับ เป็น node ที่เปิด ยี่สิบสี่ เจ็ด เลยนะครับ ดูแล distribute ให้กับหน่วย อันนี้อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะ ซึ่งในรอบนี้ผมบอกได้เลยว่าใน bull run รอบนี้นะครับ มันจะไม่ใช่แค่ Wi-Fi ครับอ่ามันจะไม่ใช่แค่ Hotspot ครับ มันจะมี Infrastructure ใหม่ๆ ที่เกิดขึ้น ซึ่งมันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับ ใน cycle รอบที่แล้ว อ่าผมบอกแค่นี้ ตั้งคำถามไว้ มันจะเป็น ตัวนะครับ infrastructure ประเภทไหน ซึ่งมันก็จะอยู่ในกลุ่ม DePIN เนี่ยครับ ซึ่งมันเยอะมาก เพราะนั้นตรงนี้นะครับจะเป็นคำถามให้เพื่อนๆได้ตั้งข้อสังเกตว่า เอ๊ะ แล้วเราจะมีส่วนร่วมยังไง เราจะไปถือ node ในตัว DePIN ตัวไหนอะที่มันเราสามารถได้รับ reward ขุดไปด้วยใช้ไปด้วยนะครับ แล้วก็เราอ่ะจะเป็น ตัวเราเรียกว่าเรียกอะไรสนับสนุนนะครับ network นั้นอ่ะให้มีกำลังนะครับให้มีศักยภาพไปต่อกรกับนายทุนใหญ่ๆนะครับนายทุนใหญ่ๆได้ด้วย ซึ่งปรากฏการณ์นี้ผมบอกได้เลยนะครับ ส่วนตัวนะผมมองว่าเกิดขึ้นแน่นอนครับใน bull run รอบนี้นะครับ ซึ่ง ถ้าใครสนใจอยากรู้ว่ามันมี project ไหนบ้างเนี่ยเพราะมันมีหลาย project ครับนะครับที่น่าสนใจใน DePIN เนี่ยนะครับ